สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเครื่องมือที่มหาวิทยาลัยไทยใช้จัดการเรียนการสอน การบริหารต่างๆอะค่ะ ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเร็วมันเปลี่ยนไปหมดเลยที่เขาเรียกกันว่า VUCA World นี่แหละค่ะ เราก็มีข้อมูลหลายชิ้นเลยนะคะ ทั้งบทความงานวิจัย มาดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไง แล้วอนาคตจะเป็นแบบไหนค่ะ
ครับ ใช่เลย ภารกิจเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาทำความเข้าใจความท้าทายจริงๆเอ่อแล้วก็ดูว่าแนวโน้มเครื่องมือเหล่านี้มันจะไปทางไหน คือมันมีแรงกดดันเยอะมากครับ ทั้งเรื่องเด็กเกิดน้อยลงที่เรียกว่าหน้าผาประชากรนะครับ คาดกันว่าจะหายไปเป็นล้านคนเลยนะ ใน สิบ ปี
โห ล้านคน
ครับ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ พวก เอ ไอ ที่เข้ามาพลิกเกมเลย แล้วก็ความต้องการของเด็กยุคใหม่ก็ก็เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ฟังดูโอ้โห ท้าทายหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ งั้นเรามาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าดูความท้าทายหลักๆ นอกจากเรื่องเด็กน้อยลงที่ว่าเมื่อกี้ข้อมูลก็ชี้เหมือนกันนะคะว่าเอ่อเด็กรุ่นใหม่เขาอยากเรียนอะไรที่มันเฉพาะทางมากขึ้นแบบ ไม่ได้อยากอยู่ในห้องเรียนตลอดเวลา
ใช่ครับ
แล้วก็มีการแข่งขันจากคอร์สออนไลน์ทั่วโลกอีกเพียบเลย แล้ว เอ ไอ นี่ก็ก็เป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายเนาะ เพราะบางทีอาจารย์เองก็ อืม อาจจะยังตามไม่ทันนักศึกษาด้วยซ้ำไป
ครับ ประเด็นเรื่องเครื่องมือที่มีอยู่ก็น่าสนใจนะครับ คือระบบหลักๆ ที่ใช้กันอยู่เนี่ย อย่าง เอส ไอ เอส หรือระบบสารสนเทศนักศึกษาเนี่ยที่เก็บข้อมูลกลางๆ หรือ แอล เอ็ม เอส ที่ใช้สอนออนไลน์ หรือบางที่ก็มี อี อาร์ พี ที่บริหารทรัพยากรใหญ่ ๆ เลย คือแม้จะมีใช้นะครับ แต่ปัญหาใหญ่ที่หลายงานวิจัยพูดถึงคือการเชื่อมต่อกันของระบบพวกนี้แหละครับ System Integration
อ๋อ ค่ะ
ข้อมูลมันมักจะแยกๆกันอยู่ ทำให้มองภาพรวมยาก การตัดสินใจมันก็อาจจะไม่คมเท่าที่ควร
เหมือนต่างคนต่างทำต่างคนต่างเก็บข้อมูลอะไรแบบนั้นไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยข้อมูล หรือ Data Security ซึ่งโอ้โหสำคัญมาก ๆ ยิ่งยุค พี ดี พี เอ นี่ ยิ่งต้องระวังเลยครับ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือมีงานวิจัยบอกว่า ระบบเดิมๆ เนี่ยมักจะเน้นไปที่งานเอกสาร งานธุรการมากกว่า
ใช่ครับ
อันนี้น่าคิดมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นสำคัญเลย พอมันเน้นงานเอกสารข้อมูลกระจัดกระจาย มันก็ทำให้เรามองไม่เห็นภาพรวมเอ่อเส้นทางการเรียนรู้ของนักศึกษาแต่ละคนจริง
แล้วอย่างนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะ พอเราไม่เห็นภาพรวม
ๆ ก็ทำให้มหาวิทยาลัยอาจจะเข้าไปช่วยเหลือนักศึกษาได้ไม่ตรงจุด ไม่ทันเวลาครับ แล้วถ้ามองเฉพาะบริบทไทยเลยนะ ก็มีความท้าทายเรื่องเรื่องบุคลากรด้วย บางส่วนอาจจะยังเอ่อไม่คุ้นกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า Digital Skill Mismatch อะครับ
อ๋อ อ ค่ะค่ะ ช่องว่างทักษะดิจิทัล
ครับ แล้วก็มีความกังวลของอาจารย์บางท่านในการจะเอาเทคโนโลยีมาใช้จริง ๆ จัง ๆ ด้วย แล้วก็เรื่องต้นทุน อันนี้ก็เรื่องใหญ่ครับ ระบบพวกนี้มันมันแพง
แพงจริง ๆ ค่ะ
ครับ บางทีวัฒนธรรมองค์กรที่อาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยคล่องตัว ก็ทำให้ปรับตัวช้าไปอีก
อืม พอเห็นภาพความท้าทายข้อจำกัดของระบบเดิมๆแล้ว แล้วอนาคตล่ะคะอาจารย์ มหาวิทยาลัยเขาต้องการเครื่องมือแบบไหนกันคะ
แนวโน้มที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ คือการใช้ข้อมูลมากขึ้น ขับเคลื่อนการตัดสินใจด้วยข้อมูลหรือ data driven decision making จริง ๆ พยายามเปลี่ยนข้อมูลที่มีอยู่เยอะแยะเนี่ย ให้มันเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ให้ได้
ทำให้ข้อมูลมีค่าขึ้นมา
ใช่ครับ แล้ว เอ ไอ นี่แหละจะเข้ามามีบทบาทเยอะมาก ทั้งแชทบอทช่วยตอบคำถามเบื้องต้น
อ๋อ ค่ะ
ระบบวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำนายแนวโน้ม ช่วยเด็กที่อาจจะมีความเสี่ยงหรือ predictive analytics
โห อันนี้น่าสนใจ
ครับ แล้วก็การเรียนรู้ที่ปรับให้เข้ากับแต่ละคนเลย personalized หรือ adaptive learning อันนี้มาแน่ ๆ ครับ นโยบาย อว for เอ ไอ ของกระทรวงก็ชัดเจนทางนี้เลย
การเรียนรู้ที่ปรับให้เหมาะกับแต่ละคน ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็น่าจะซับซ้อนน่าดูเลยนะคะ เรื่องข้อมูล
ใช่ครับ ต้องจัดการข้อมูลดีมาก ๆ แต่ก็มีเทรนด์อื่นอีกนะครับ อย่างเรื่อง micro credentials
Micro credentials
ครับ พวกวุฒิบัตรเล็ก ๆ ที่รับรองทักษะเฉพาะทางอันนี้มาแรงมาก ตอบโจทย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning ที่คนทำงานยุคนี้ต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลา
อ๋อ เรียนเป็นคอร์สสั้น ๆ เก็บเป็นหน่วย ๆ ไป
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีเรื่องบล็อกเชนที่เริ่มพูดถึงกันในการเอามาเก็บ transcript หรือใบ transcript ให้มันปลอดภัย ปลอมแปลงไม่ได้ตรวจสอบง่าย
โห เหมือนสมุดพกยุคดิจิตอลเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ปลอดภัยมาก ๆ ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ที่ใหญ่จริง ๆ ครับ
พอเห็นภาพอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีข้อมูลแบบนี้แล้วคำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วมหาวิทยาลัยไทยเราควรจะจะวางกลยุทธ์ยังไงดีคะอาจารย์
ครับ ข้อเสนอแนะสำคัญจากหลาย ๆ ที่ที่เราดูกันมานะครับ คือ หนึ่ง. ต้องกล้าที่จะปฏิวัติตัวเอง หรือ self disruption อย่ารอให้โลกมาบังคับให้เปลี่ยน
ต้องเริ่มก่อนเลย
Reskill ทั้ง upskill
สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องคน
ครับ ควบคู่ไปกับการสร้างธรรมาภิบาลข้อมูล หรือ Data Governance ที่ดี ให้มั่นใจว่าใช้ข้อมูลโปร่งใส ปลอดภัย แล้วก็มีแนวปฏิบัติเรื่องจริยธรรม เอ ไอ หรือ Ethical เอ ไอ ด้วย อันนี้สำคัญมากในระยะยาว
อืม สรุปก็คือเทคโนโลยีมันเป็นแค่เครื่องมือเนาะแต่จริง ๆ แล้วต้องเปลี่ยนที่วิธีคิด วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็พัฒนาคนให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงจริง
ถูกต้องครับ เพื่อเป้าหมายสุดท้ายคือสร้างบัณฑิต สร้างผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคตจริง
ๆ ค่ะ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะว่า โอ้โห การปรับตัวของมหาวิทยาลัยไทยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆแล้ว แต่เป็นการเปลี่ยนแบบทั้งระบบเลย
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่เลย ต้องอาศัยทั้งวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และก็การลงมือทำแบบจริงจังมากๆครับ
น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะว่า ถ้ามองไปข้างหน้าเลยด้วยพลังของ เอ ไอ กับเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่จำเป็นมาก ๆ เนี่ย อะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่กล้าหาญที่สุดแค่อย่างเดียว ที่มหาวิทยาลัยไทยจะเริ่มทำได้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นศูนย์กลางของสถาบัน มาการให้ความสำคัญกับการเดินทางของผู้เรียน เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง อันนี้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ